สวัสดีครับผมสบายสบายสไตล์เราครับผมมา ใครจะไปรู้ว่ายุคนี้อยากกินข้าวต้มมัด เราสามารถ ซื้อได้แล้วที่เซเว่นครับผม ไม่ต้องไปซื้อ ไม่ต้องทำเอง โอ้เป็นเจด้วยนะช่วงนี้เข้าเทศกาลอาหารเจนะฮะ ของ CK นะครับข้าวต้มมัดเนาะโหแน่นๆเลยว่ะ29 บาทนะเพื่อน ลองครั้งแรกเลยนั่นนะวันนี้ตอนแรกอยากกินขนมเปี๊ยะดูไปดูมาโบส่งอันนี้มาให้ดูเฮ้ยมีข้าวต้มมัดด้วยเหรออยากกินโหแน่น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 มาก คือเดี๋ยวนี้ข้าวต้มมัดอะเพื่อนๆ ข้าวต้มมัดเนี่ย ก็อย่างต่ำต้องมี20แล้วนะเนี่ยมัด2เขาเรียกว่ามัดหนึ่งเฮ้ยมี2มัดเลยเหรอ เดี๋ยวแกะดูก่อนลองครั้งแรกเลยนะเนี่ยปริมาณสุทธิอยู่ที่150 กรัมนะครับ อันนี้เป็นข้าวต้มกล้วยป่ะ มันจะมีข้าวต้มกล้วยข้าวต้มเผือกข้าวต้มมันแล้วแต่คนทำแหละ อันนี้เป็นข้าวต้มกล้วยน้ำว้านะฮะนี่ถั่วดำ นิ่มฟูกล้วยน้ำว้าหอมกะทิหอมโอเคมาลองชิมครั้งแรกกัน เมื่อก่อนแม่ชอบทำให้กินมากข้าวต้มมัดที่อยู่ต่างจังหวัดนะ นี่ ดูกันเผื่อใครอยากกินเนาะความเป็นไทยๆขนมไทยเราก็อร่อยนะจริงๆแล้วแต่มันหากินยากแค่นั้นเองอะ ถ้ามันมีมาแบบนี้มันประยุกต์ก็ดีนะคือพอมันเปลี่ยนตามยุคตามสมัยแล้วขนมมันก็ต้องเข้ามาอยู่ในอ้อเนี้ยเป็น นี่คือมัดไม่ใช่มัดหนึ่งนะนี่คือข้างหนึ่งปกติมัดหนึ่งข้าวต้มมัดที่เขาเรียกข้าวต้มมัดอ่ะเขาต้องมัดแล้วเขาต้องใช้ตอกมัดนะแบบนี้ทำให้ดูบางคนเด็กเดี๋ยวนี้ไม่เคยเห็น เป็นอย่างนี้ครับเขาจะมัดแบบนี้คู่กันแล้วเขาก็จะมัดใช้ บางร้านใช้เชือกนะแต่จริงใช้ตอกเคยช่วยแม่ทำด้วยนะ ใช้นั่นแหละมัดมัดมัดให้ติดกันเขาเรียกข้าวต้มมัด แล้วก็ เมื่อก่อนเราไม่ชอบเราไม่กินเลยข้าวต้มมัดที่เป็นกล้วยอ่ะเวลาแม่ทำอ่ะ <laughs> ต่อจะ เอานิ้วแหวกเอากล้วยไปทิ้ง แต่นี้เราโตแล้วเรารู้แล้วว่ากล้วยมีประโยชน์นะแล้วแม่ก็ จะไม่เสียใจด้วย <laughs> แม่บอกว่ากินกล้วยน้ำว้าดี กินดีนะเพื่อนนี่อ่ะ ก็จะ เลอะเปื้อนหน่อยอ่ะนี่อันแบบนี้เลย ข้าวต้มมัดกล้วยน้ำว้า ถั่วดำ เอาจริงๆมันเป็นของทานเล่นได้ของทานอิ่มได้เลยนะเพื่อนเพราะว่าเมนมันก็คือข้าวเหนียวไงใช่ป่ะกล้วยอย่างเงี้ย อะไรเนี่ย ผมเหรอ <laughs> ขอโทษที ช่วงไว้ผมยาวแล้วเป็นอย่างงี้ทุกทีอ่ะมาครับมา อู้น่ากินนะ เดี๋ยวต้องไปล้างมือแล้วกินข้าวต้มมัด มีถั่วหลายเม็ดเชียว มาลองครั้งแรกไปลุย สวัสดีครับ กล้วยน้ำว้า feel อย่างเงี้ยนะเขาอยู่ในข้าวต้มมัดออกเปรี้ยวๆหน่อย เขาจะไม่ใช้กล้วย สุกมากนะที่เวลาแม่ทำ นี่ มีกล้วยอยู่ตรงกลาง เอาแบบไม่อวยเลยนะ เนี่ยกินแล้วมันจะติดมือแบบนี้นะ แต่บางคนเขากินเขาจะทำแบบนี้ เคยเห็นไหม มันไม่เหมือนกัน ลิ้นมันห่อมาไม่เหมือนกัน เขาจะใช้ เวลากินเขาจะใช้อันนี้ห่อ เขาจับแบบนี้มันจะไม่เปื้อนแบบนี้ แต่ตอนนี้มันเปื้อนไปแล้ว <laughs> เขาจับแบบนี้ เหมือนคนแก่เลยนะ รู้เรื่องเก่าๆ บางเด็กเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยรู้ ถามว่าความอร่อยก็ เขาได้อะ แต่ข้าวแข็งไปหน่อยนึง เขาต้องต้มให้พอดี เวลาแม่ทำเขาจะหอมมากเลยนะ ใบตองห่อ เอาข้าวมา ข้าวเหนียว ซาวซาวใส่กะทิ เอากล้วยมา โอ้โห จำได้เนี่ย จำได้ว่าแม่ทำยังไง มัดมัดมัด ช่วยเขามัดอยู่ เคยโดนตอกบาดมือแล้ว ก็เลยถามแม่ว่า ทำไมเขาต้องเอาอันนี้มามัดด้วยอะแม่ เขาบอกว่าตอนเวลาเอาไปนึ่งอะ ข้าวมันจะฟูออก เข้าใจป่ะ มันก็เลยต้องหาตอกไปมัด ไม่ให้มันแยกออกจากกัน เราจะไม่แยกจากกัน เด็กสมัยใหม่ก็เป็นปาท่องโก๋ แต่ปาท่องโก๋ก็มีมานานแล้วนะ เราจะเป็นคู่กันตลอดไป ปาท่องโก๋ แต่ข้าวต้มมัดก็เป็นคู่กันตลอดไปก็ได้นะ <laughs> ดูโบราณโบราณนี่ไง มันก็ไม่เปื้อนมือใช่ไหม ใครอยากกินก็ได้อยู่นะ แต่คนขายข้าวต้มมัดก็เยอะอยู่ <laughs> ถ้าอยากอุดหนุน คนส่วนใหญ่ก็ขายก็คนผู้สูงอายุที่ขายกันนะเนาะ อาจจะเป็นรุ่นใหม่ๆ ก็อยากอุดหนุนทางไหนก็แล้วแต่นะครับ จากที่เคยกินครั้งแรกของอันนี้นะ CK ใช่ปะ กระถั่วเยอะ กล้วยมันก็จะออกเปรี้ยวๆแบบนี้ ข้าวต้มก็ ตัวข้าวก็มันๆนิดๆ ไม่ได้มันมาก แบบไม่อวยนะ 7 เต็ม 10 ได้อยู่ ใครอยากกิน คิดถึงข้าวต้มมัดวัยเด็กก็ลองดู แล้วใครเคยลองกินมาคอมเมนต์ดูนะ อันนึงก็อิ่มแล้วเนี่ย ชีวิตคนเราคนต่างจังหวัดอะชีวิตเขาจะผูกพันกับพวกใบตงใบตองนะ เคยไปช่วยแม่รีดใบตองอะไปตัดมาแล้วก็เอามีดกรีดใบตองมาเนี่ย เพราะว่าเอาไปขายแล้วก็ไปพับๆขายอยู่นะเคยไปขายกับแม่ด้วยเอาไปห่อใบตองห่อหมกทำนู่นทำนี่ได้เยอะนะ โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกันทำให้เราคิดถึงวัยเด็กเลย น้ำล้นละไปปิดน้ำก่อน ข้าวต้มมัดเจด้วยนะ CK ครับผม ใครอยากกินลองดูนะครับ 29 บาท มารีวิวไม่ได้อะไรหรอก เราก็รีวิวเราได้กินนะแล้วเพื่อนๆก็ได้รู้ด้วยว่ารสชาติมันเป็นยังไง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับผม บางคนอาจจะชอบหวานชอบเปรี้ยวชอบเค็มไม่เหมือนกัน แต่รสชาติกลางมันก็ต้องมีนะ โอเคไปละสบายๆใจเรา ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะครับผม Have a nice day อย่าลืมความเป็นไทยนะครับ มาหากินขนมไทยๆตอนชอบกินนะขนมไทยใส่ทรงใส่ไส้ขนมถ้วย ขนมถ้วยเป็นขนมไทยป่าวะเออขนมตาลขนมตาลขนม เยอะขนมไทยอ่ะเยอะหากินดู ขนมอะไรกว่าที่มันย่างไว้ที่เวลาเขาไปชลบุรีอ่ะนึกออกใช่ไหม <laughs> ที่ย่างที่อันเล็กๆอ่ะที่แบบห่อไอ้ใบจากเออขนมจากว่าเป็นคนดีรักษาความดีแล้วความดีจะรักษาคนดีที่หนึ่งนะครับผมไป Have a nice day ขอโชคดีทุกคน